ซึ่งทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้มีการพัฒนาศักยภาพเยาวชนรุ่นใหม่นะครับเรียนรู้นวัตกรรมย้อมสีธรรมชาตินะครับต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการแปรรูปผ้าไทยครับ นางกนกอรโพสิงห์ครับพัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดเผยว่าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมนะครับเป็นอีกหนึ่งหัวใจและความภาคภูมิใจของจังหวัดบุรีรัมย์ที่นอกจากจะมีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาซึ่งรายได้ของประชาชนในชุมชน ซึ่งที่ผ่านมานะครับจังหวัดบุรีรัมย์มีการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิต และผู้ประกอบการมาอย่างต่อเนื่อง โดยนายนฤชาโคสาศิวิไลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์จัดการอบรมนะครับโครงการพัฒนานวัตกรรมการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไหม กลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีแบบครบวงจร จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขึ้นภายใต้กิจกรรมหลัก การพัฒนาศักยภาพการผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับกิจกรรมย่อยที่ 2 นั่นก็คือการสืบสานอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นแก่เยาวชนรุ่นใหม่ โดยมีวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 บุรีรัมย์และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับมาถ่ายทอดความรู้ทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มีหัวใจรักและภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และพร้อมที่จะสืบสานนะครับโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย จากทั้ง 23 อำเภอ ให้คงอยู่กับชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์และประเทศชาติต่อไป ได้มาเรียนรู้เทคนิคนะครับและวิธีการในการย้อมสีธรรมชาติ เป็นระยะเวลา 4 วันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 สิงหาคม 2567 ครับ
ค่ะซึ่งในงานนี้นะคะก็มีเยาวชนกลุ่มทอผ้าไหมจากทั้ง 23 อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งสิ้น 32 คนด้วยกัน ซึ่งทุกคนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการย้อมสีธรรมชาติของแต่ละชุมชนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ โดยมีตัวอย่างให้ทำอยู่ 4 ชนิดนะคะ นั่นก็คือเปลือกมะหูดนะคะ เขประดู่แล้วก็คลั่ง เพราะว่าพืชแต่ละชนิดให้สีที่ไม่เหมือนกัน โดยในทุกกระบวนการก็จะเน้นให้ทุกคนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำแล้วก็สอบถามลงมือปฏิบัตินะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้กลับไปขยายผลต่อคนอื่นๆด้วย แล้วก็มีการประยุกต์ใช้กับวัสดุในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้เป็นสีย้อมผ้าไหมที่เกิดจากชุมชนจริง ๆ แล้วก็เกิดผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละพื้นที่นำมาซึ่งอาชีพแล้วก็รายได้ของชุมชนในอนาคตนั่นเองนะคะ